คุณแม่ รอบนี้ใช้หนี้ให้รอบท้าย เจนนี่ประกาศไม่ไหวแล้ว ทุกคนช่วงนี้เห็นข่าวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นไหม เรียกได้ว่าเข้าจอไหนก็ขึ้นจอนั้น กับเรื่องที่ชีเจนนี่ทะเลาะกับคุณแม่ของตัวเอง โดยสาเหตุจากหนี้สินจนทั้งคู่มีการออกมาไล่โต้ตอบกันไปแล้วรอบนึง ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เธอได้ไปออกรายการโหนกระแส พร้อมเปิดใจครั้งแรกทั้งน้ำตาว่า ตอนนี้แม่มีหนี้สินอยู่ สาม ล้านบาท และตั้งใจจะใช้หนี้ก้อนสุดท้ายให้หมดเลย ซึ่งเจนนี่เล่าว่าที่ตัดสินใจใช้หนี้ก้อนสุดท้ายของแม่ และตัดสินใจออกมาพูดนี้ก็เพราะว่ามีเหตุผลด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อ ข้อแรกเธอบอกว่าอยากให้ทุกอย่างมันจบก่อนที่ลูกจะโตไปเจอกับข่าวพวกนี้เอง ข้อ สอง ไม่อยากให้ปัญหาเรื่องนี้กระทบกับความสัมพันธ์ของเธอและแฟน แล้วข้อสุดท้าย เธอแค่อยากให้แม่ได้มีความสุขในช่วงท้ายของชีวิต โดยที่ไม่ต้องมีเรื่องหนี้สินมาค้างคาอีก คุณพระเอาดีๆ ฟังแล้วมันก็หวานอมขมกลืน แล้วก็จุกข้างในอกแทนจริงๆนะคะ เธอบอกด้วยว่าไม่ว่าแม่จะให้อภัยหรือไม่ เธอก็จะรับผิดชอบหนี้สินก้อนนี้ให้เสร็จสิ้นเอง ส่วนคนที่ฟังอย่างเราๆ ก็ได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งของเจนนี่ที่โตขึ้นมากๆ และอยากปิดแผลในครอบครัวให้ได้จริงๆ สุดท้ายนี่แหละชีวิต แม้จะเป็นคนดัง ข้างนอกดูสดใส แต่ข้างในก็ยังมีเรื่องอยากให้จบลงเหมือนกัน สุดท้ายนี้เราทุกคนก็อยากให้คนในครอบครัวมีความสุขแหละเนอะ เดียนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจนนี่อีกเสียงนะคะ เราปักตะกร้าพร้อมกันอยู่เด้อ